ต่อไปเราจะเป็นการฝึก ถอนตอนะครับ หรือฝึกออกรถ บนทางลาดชันนะครับ เป็นการฝึกออกรถบนทางลาดชันนะครับ หรือที่คนขับทั่วๆไปเรียกว่าถอนตอ เรามาดูกันนะครับ เครื่องดับไปแล้วครับ อันนี้ขนาดรถเปล่านะครับ อันนี้ออกเนินชันนะครับ ถอนตอเนินชันมุม 8% นะครับ มุมไต่ 8% รถเปล่านะครับ รถเปล่า รถเปล่านะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อาจารย์จะสอนวิธีการ ออกรถบนทางชันนะครับ หรือ เขาเรียกว่าถอนตอนั่นเองนะครับ
อืม
นะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังว่าเทคนิควิธีการเป็นอย่างไร เชิญครับ
เทคนิคการออกรถบนทางลาดชันเนาะ เราต้องเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ก่อนอันดับแรก อย่าเพิ่งปล่อยเบรก ใส่เกียร์ก่อนเอาเกียร์ C ใช่ไหมใส่เกียร์ C ทีเนี้ยการที่เราปล่อยเบรกก่อนเนี่ย พอรถจะไหลเราจะปล่อยคลัตช์สวนมันจะทำให้รถกระตุกและดับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปล่อยเบรก เขาจะให้ถอนคลัตช์ก่อนแต่ค่อยๆเปิดคลัตช์ ให้คลัตช์มันจับก่อน พอคลัตช์มันจับตึงเท้าไว้แล้วก็ยกเบรกมันจะเคลื่อนที่โดยที่ไม่ดับลองยกคลัตช์ดูดิ ยกคลัตช์ขึ้นให้รู้สึกว่าคลัตช์จับก่อนนะ คลัตช์จับไปยัง รู้สึกว่าจะสั่นๆใช่ไหม คลัตช์จับไปยังเห็นไหมยกเบรกออกเลยทีเนี้ยไหลไหม ไม่มีไหลทีเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยทีนี้พอรถมันวิ่งได้รอบแล้วเราค่อยแตะคันเร่ง ไม่มีทางดับไม่มีทางถอยหลังนะ ยิ่งถ้าเป็นแรงม้าเยอะๆขนาดนี้นะไม่มีทางขยับถอยหลังเลย อย่าไปปล่อยเบรกก่อนหลายคนชอบไปปล่อยเบรกก่อนเวลาออกรถนี่ตอนรถยังไม่พ้นเนินเราจะเพิ่งไปเปลี่ยนเกียร์ ให้มันพ้นเนินก่อนช่วงขึ้นเนินช่วงเลี้ยวบิดตัวมันจะกินกำลังรถ อย่าเพิ่งเลี้ยวให้รถตั้งตรงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์ เลย นั่นแหละ อย่าปล่อยเบรกก่อน รถอะไรก็ไม่งานถ้าปล่อยเบรกก่อนมันจะไหลใช่ไหมพอไหลเราจะชอบไปปล่อยคลัตช์สวนกัน พอไปปล่อยคลัตช์สวนรถจะกระโดดแล้วก็ดับ
จะฝึก ออกตัวรถ บนเนินชันนะครับ มุมไต่ 12% เรามาดูกันนะครับ อันนี้ลองรถเปล่าก่อนนะครับ ลองดูขนาดรถเปล่านะครับ มุมไต่ 12% หลังจากเราฝึกเทคนิคมาแล้วนะครับ เราก็จะทำได้ นะครับ